ทดสอบเสียงนะคะ วันนี้วันที่ 4 มิถุนายน 2564 นะคะ ร้องเพลงลองฝึกร้องเพลงดูค่ะว่าตรงตามคีย์ ของทางเพลงนี้หรือเปล่านะคะ ตรงช่วงนี้จะร้องไม่ค่อยได้นะคะแค่ต้องเลิกกัน ก็ทรมานแทบตาย ยิ่งเธอมีใครยิ่งเจ็บซ้ำที่เดิม อันนี้ตรงนี้จะหลงคีย์ค่ะ ทำไมนะคะ ฟ้าก็ร้องนะคะ อยู่ในช่วงระยะทำใจ ตั้งแต่เธอไปก็ไม่เหมือนเก่า ไม่ชินสักที กับการไม่มีเรา เหงาจนแทบขาดใจ ต่างกับเธอที่ไปได้ดี ได้ข่าวกำลังจะมีรักใหม่ เธอลืมได้เก่ง ต่างกับฉันมากมาย ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอ ทำไมเธอนั้นเริ่มใหม่ได้ง่ายจัง รักเราเพิ่งพังเพิ่งจบ ได้ไม่นานเธอกระบืมได้ทุกอย่าง พร้อมเดินรวมทางไปกับเขา ทำไมฉันนั้นเริ่มใหม่ไม่ได้เลย เธอช่วยเฉลยวิธีลืมคนรักเก่า มีแค่ภาพเรา ยังก้าวเดินต่อไม่ไหวจริงๆ อยากจะยิ้มให้เธอสักที อยากจะยินดีกับความรักใหม่ แค่ต้องเลิกกัน ก็ทรมานแทบตาย ยิ่งเธอมีใคร ยิ่งเจ็บซ้ำที่เดิม ทำไมเธอนั้นเริ่มใหม่ได้ง่ายจัง รักเราเพิ่งพังเพิ่งจบ ได้ไม่นาน เธอก็ลืมได้ทุกอย่าง พร้อมเดินรวมทางไปกับเขา ทำไมฉันนั้นเริ่มใหม่ไม่ได้เลย เธอช่วยเฉลยวิธีลืมคนรักเก่า มีแค่ภาพเรา ยังก้าวเดินต่อไม่ไหวจริงๆ เธอเริ่มต้นใหม่ แต่ฉันยังรอเธอที่เดิม พลังเสียงลดไปเยอะเลยค่ะ ร้องตั้ง3รอบนะคะ สวัสดีค่ะ